โสภณเจตสิกกลุ่มที่ 4 ปัญญาเจตสิก 1 ปัญญาเจตสิกเป็นธรรมชาติที่เป็นใหญ่หรือเป็นประธาน ในการรู้เหตุรู้ผลของสิ่งทั้งปวงตามความเป็นจริง ซึ่งจะกำจัดความมืดคืออวิชชาให้หมดไป ได้แก่ การรู้ในเรื่องต่างๆดังนี้ 1. กรรมสกตาปัญญา คือ รู้เรื่องกฎแห่งกรรมและการเวียนว่ายตายเกิด 2. ฌานปัญญา คือปัญญาที่รู้อุบายในการทำใจให้สงบจากนิวรณ์ รู้ความเป็นไปของฌานและองค์ฌาน ตลอดจนปัญญา ในอภิญญาจิตที่สามารถระลึกชาติได้ และแสดงอิทธิฤทธิ์ต่างๆได้ 3. วิปัสสนาปัญญา เป็นปัญญาที่รู้รูปนามขันธ์ห้าว่าไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา 4. มรรคปัญญา คือปัญญาในมรรคจิต 4 หรือ 20 ที่ทำหน้าที่ประหารอนุสัยกิเลส โดยมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ 5. ภละปัญญา คือปัญญาที่เสวยผลจากการที่มรรคญาณได้ทำการประหารอนุสัยกิเลสแล้ว โดยมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ เรียกว่า เสวยวิมุตติสุข 6. ปัจจเวกขณะปัญญา คือปัญญาที่เกิดขึ้นภายหลัง จากมรรคญาณและผลญาณดับลงแล้ว เพื่อพิจารณาธรรมต่างๆดังนี้ 1. พิจารณามรรคผลนิพพานที่เพิ่งประสบมา 2. พิจารณากิเลสที่ละได้แล้ว 3. พิจารณากิเลสที่ยังเหลืออยู่ เฉพาะพระโสดาบันและ พระสกทาคามีและพระอนาคามี หมายเหตุ ปัญญาในข้อ 1 และ 2 มีมาก่อนพุทธกาล ปัญญาในข้อ 3 4 5 6 เกิดขึ้น ได้จากการปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์ 8 เท่านั้น เหตุให้เกิดปัญญามี 3 ประการคือ 1. สุตตมยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการศึกษาเล่าเรียน การฟัง การอ่าน การสอบถาม 2. จินตามยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการคิดพิจารณาจากสิ่งที่ได้ยินได้ฟังหรือได้ศึกษาเล่าเรียนมา 3. ภาวนามยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัติภาวนามีสองแบบ 1. สมถภาวนา คือการเจริญสมาธิจนกระทั่งฌานจิตเกิด อันเป็นเหตุให้ได้ฌานปัญญา ปัญญาในโลกียฌาน 2. วิปัสสนาภาวนา คือการเจริญสติปัฏฐานสี่เพื่อให้เห็นธรรมชาติของรูปนามขันธ์ห้า ว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เห็นโทษเห็นภัยของรูปนามขันธ์ห้า อยากจะหนีอยากจะพ้นไปจากรูปนามขันธ์ห้า จนบรรลุมรรคผลนิพพานได้ในที่สุด ปัญญาเจตสิกนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ย่อมรู้ทั่วถึงธรรมทั้งหลายอย่างแจ่มแจ้ง เช่น รู้เรื่องกรรมและการส่งผลของกรรม รู้แนวทางปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ รู้ธรรมชาติของรูปนามขันธ์ห้า รู้ว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นอนัตตา รู้ตั้งแต่ระดับโลกียปัญญา จนถึงระดับโลกุตตรปัญญาที่ประหารกิเลสได้แล้วอย่างเด็ดขาด จึงนับว่าปัญญา มีความเป็นใหญ่เป็นอินทรีย์ในการกำจัดอวิชชา ความไม่รู้ทั้งปวง ดังนั้น ปัญญาเจตสิกจึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ปัญญินทรีย์เจตสิก